สวัสดีครับทุกคน พบกับสัมมปิพาไป Channel อีกแล้ว วันนี้จะพาทุกคนมาทำบุญวันออกพรรษา ที่วัดเขาตะแบกกันครับ ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับสัมมปิพาไป Channel ด้วยนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลาถวายสังฆทานวัดเขาตะแบกครับ คนเยอะมากครับ ทำบุญด้วยกันครับผมทำบุญตักบาตรครับ ครับบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดครับ ผู้คนมาทำบุญกันเยอะมากครับ วันนี้เป็นวันออกพรรษาครับ วัดร่มรื่น วัดเขาตะแบกครับ
ปัญญา อันติดดิ้นรนขวักไขว่ เสโต ยะถา เอตัสสโม วาเทหัง สัง โหตุ เอวัง เตชาปะตัง ยะ ปะ
บรรยากาศรอบๆวัดครับ สวยงามจริงๆ
ขุททกนิกาย
ครับพาชมศิลปะ
อิติวุตตกะ
ฝาผนังครับ สวยงามมากครับ
อัคคทายี วรทายี เสฏฐทายี จะโย นะโร ทีฆายุ ยะสวา โหตุ ยัตถะ ยักโข ปะปัชชะตุ วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนัง
พาทุกคนไป ไหว้พระขอพรครับ
เปตานัง อุปะกัปปะติ ห้วงน้ำที่โต ย่อมยังสาคร
เพื่อเป็นสิริมงคลครับ
ให้เป็นได้
บูชาธูปเทียนก่อนครับผม
ฉันใด ทานที่ให้แก่โลกนี้
ไหว้พระด้วยกันครับ ครับผม ไหว้พระขอพรด้วยกันครับ
นิกุหา
ขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับทุกคน
นีนปาเทรา อัฏฐทา สุสมาหิ สุทกหิตัง
ครับพระตอนนี้ก็ปิดทองครับ หลวงพ่อโสธรฮะ สาธุ
อัปโกชิมัง อวะทิมัง อชิวิมัง อหาชิเม เยจะตังโนปไนหันติ เวรังเตสูปานิสัมมติ ผู้ใดไม่ถูกอาฆาตว่า เขาได้ด่าเรา เขาได้ฆ่าเรา
ตุลาคม
ได้ชนะเรา
ตรงกับวันที่
ได้ลักของของเรา ดังนี้
ในนามของท่านสาธุยาสย
ปัตระภิกขูปทาเนนะ
เจ้าคณะตำบลตะแบกเจ้าอาวาสวัดเขาตะแบก
โย อัตตาโนสุขะมุตตติ
น้อมรับด้วยบุญสาธุชนคน
เวรัสสะสัพพะ สัมปัตโต
การทุกคน
ทิตวาหินะเท
เยอะครับกำลังทยอยมาเยอะมากครับตอนนี้
ถึงซึ่งทรัพย์
ก็
ผู้มีปัญญาเป็นของได้
ภายในวัดครับ
โมทนาน้อมรับด้วย
แต่อปัญญา
เพราะว่าได้
แม้มีทรัพย์
นะครับ
พระอุโบสถสวยๆครับ
สามเดือนแล้วนะครับวันนี้ เป็นวันออกพรรษานะครับ วันพรุ่งนี้ตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ ก็นะครับ น้อมรับไปสู่สาธุชนคนใจบุญทุกท่าน ส่วนท่านใดที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลไม่ว่าจะเป็นผ้าป่าสามัคคี จังหวัด
บรรยากาศคนก็
เพชรบูรณ์
เยอะครับวันนี้ ทำบุญกันล้นหลามเลย
จะทำดี
เอาชุดสังฆทานไปถวายสังฆทานกันก่อนครับ
เพื่อมอบ ก็มาต่อกันต่อ
ทำบุญถวายสังฆทานด้วยกันครับทุกคน
นะครับ
ก็มีเขาตะแบกคอฟฟี่ด้วยครับ คอกาแฟ คอกาแฟคอฟฟี่ก็มีครับแวะมา ชิมมาชมกันได้ครับ เป็นร้านวัดครับ
ด้วยความเจริญศรัทธาทุกท่านสาธุชนคนใจบุญ
ตอนนี้ทุกคนก็จะมาที่ โรง
ที่ ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับโมทนาสาธุที่ทำออกกองทำบุญ
ผู้คนมาทำบุญครับมีโรงทานให้ทาน ให้ทานครับ มาชมกันเลยว่ามีอะไรบ้างครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทองของหอมมาลัยชุดละยี่สิบบาทสังฆทานหนึ่งร้อยดอกไม้ยี่สิบบาท
มาทานกันได้ครับ บุญลงทานกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทำบุญลงทานกันแล้วก็ ไปดูอีก มีหลายร้านเลยครับ
เรียกชื่อนี้ว่า
ซุ้มไหน
เพราะเป็น
ซุ้มหมดแล้ว
ชุมชุมข้างบนนะ เมื่อเช้ายังเห็นอยู่หมดแล้วครับ คนมาเยอะ
อืม
ลงทานหมด
อืม ลงทานหมดลงทานหมด
ลงทานหมดแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายไม่ทันครับ
วานิโทมะยัมมะ
ถ้าแวะทำบุญอยู่
บรรยากาศครับ
อัปปะกันโต
ก็ คึกคักอยู่นะครับ
วุตัง
ลานจอดรถกว้างๆเต็มไปหมดเลยครับ มาทำบุญกันเยอะๆครับ แล้วก็วันที่ห้าพฤศจิกาจะเป็น บุญกฐินครับ มาร่วมทอดกฐินกันได้ครับ ร่วมเป็นโรงทานกันได้ ก็จะได้ ลาทุกคนไปก่อนครับ คลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยๆ มีโชคมีลาภกันทุกคนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับสัมมปิพาไป Channel ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ อิ่มบุญกันทั่วหน้าครับ ทั้งคนให้และก็คนรับ